โอ้เปลี่ยนชุดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว เมื่อกี้ กูเห็นนะเมื่อกี้เนี่ยใครกระโดด กูเห็นอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย มึงก็เต้นดีๆมึงจะมาเลียดากแดนเซอร์มันไม่ได้ เดี๋ยว อย่าเพิ่งเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อันนี้อะไร อ๋อให้ โอ้ยเอาเดี๋ยว อันนี้ผมไม่ได้อยากทำน้องมันฝากมานะมันบอกว่าพี่ฝากยัดนมแดนเซอร์ให้หน่อยโอ้กูก็ไม่อยากทำเลยเนาะ เดี๋ยวกูทำให้ละเอ้ยอย่าถ่ายดิเฮ้ยอย่าถ่ายอย่าถ่าย เขาฝากมาลูกเขาฝากมาโอ้โอเค ทีหลังอ่ะ ไม่ได้อยากทำ โอ้ทำไมมันไงดัง ขี้ฝุ่นมันขึ้นมา ใครมีคลิปเมื่อกี้ขอซื้อต่อคลิปละ200หมดเลย กูรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยจริงๆเอ้า เพลงอะไรวะ ไปขึ้นรถไฟกันเลย ขึ้นมาถูกจังหวะพอดีเลยเบอร์เลย โอ้ไอพวกกาก กูเลยยอมพวกมึงจริงๆเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาฮานี่เอายังเอาบ่เอาลูกไผ่นอนแล้วก็มาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้องแต่ละน้องเรามีแฟนแล้วไปมีเราไปแล้วมีแฟนแล้วไปเอาไปแล้วคนเราซ้ำอายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวก็ขาวสูงเหนียวปาดโทปานแล้วเป็นตาอ่อนจอนละสปอร์ตละตอนยังละอ่อนเห็นแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อนละเดียวนี่งามก่อนละมีแฟนแล้วไปมีเราไปละมีแฟนแล้วไปมีเราไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมละคนรอซ้ำอายเอาไหมโอละนางเอามาน้องมาแล้วมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ พี่จะพาไปขึ้นรถไฟก็ไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่ละเป็นคนมานอกภาษาไปบางกอกละพี่ไปประจำเด้อไปน้ำละพี่บ่ละน้อง ไปน้ำละพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สองมองพี่สิพาไปเที่ยวเอาน้องผู้เดียวไปเที่ยวใส่ก็ได้หัวใจอายแม่นแน่นอนนั่นละนะพี่นอนในนี่นะละนะพี่นอนในนี่นะพี่ก็สัญญาจริงแท้พี่ก็สัญญาจริงแท้ ฮักจริงแท้ ซอยซอยพี่น้องฟังซอย คนตาบอดสี่คนตาดี สี่เบิดปีไม่เห็นหีจักเทือพี่น้องเลย เอาให้เอาอย่างเอาบอกลูกไผ่นอนก็มาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้องแต่ละน้องเรามีแฟนแล้วไปมีเราไปเรามีแฟนแล้วไปเอาไหมละคนรอซ้ำอายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงยาวอาดลาดปาโทปานแล้วเป็นตาอ่อนซ้อนสักคนนี้ละตอนนี้ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนละเดียวนี่งามแล้วเรามีแฟนแล้วไปมีแล้วไปเรามีแฟนแล้วไปมีแล้วไปเรามีแฟนแล้วไปเอาไหมละคนรอซ้ำอายเอาใดบ่นะเอาหาน้องมาแล้วมาเป็นพันยาละของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโจ้โจ้พี่จะพาไปขึ้นรถไฟกันไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอก ถึงพี่น่ะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปลางก็ละพี่ไปประจำเด้อไปน้ำละพี่บ่ละน้อง ไปน้ำละพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สมองพี่สิพาไปเที่ยวฮักน้องผู้เดียวกันเที่ยวใส่ก็ได้เพื่อใจอายแน่แน่นอนนั่นลั่นนะพี่นวลในนี่นะ และนะพี่นวลในนี่นะพี่ขอสัญญาฮักจริงแท้พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้ ฮักจริงแท้ ซ้ำนี่กับมีแห้งหมดเลยนะ ใครรอแม่ห้างมหาเสน่ห์อยู่ขอเสียงหน่อย เอาตอนนี้เลยนะ เอาตอนนี้เลยเนาะ แม่ห้างแม่ห้าง ปานกูมาน้ำขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีใจจังมาเจอแม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอาไว้ละมาเกินสาวซอหน้าตาหน้าตากระแทแถมมีเสน่ห์เป็นต่อเจ้าของเดิมไม่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันจับจันแล้วเจ้าเป็นใจถูกใจแล้วก็ดูบ่ทันมือใกล้งานไกลแหลกลานหน้าไปหน้ามันบัวฟังได้เด้แม่ห้างมหาเสน่ห์เจอกว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างอย่างเจ้าเจอกว่าสาวๆนักเรียนมอ โอ้นอไอายขึ้นพอจอจันละสาวแม่ห่างคนงามกับแฟนเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาละเกินแล้วนางนั่นเคยแผ่วเคยบอลแล้วก็พอฟังเอาเป็นตาตาสั่งไม้ให้ใจไว้กับพ่อฟังให้น้องเอ่ยไอ้วังใจแม่ห่างตรงไป สบายใจคนเรียนใจได้พูดได้คุยเบาสีสวยจนชมว่าตูแล้วก็พูดเลยเนาะเมื่อเย็นแล้วก็เป็นแม่ห้างกับพ่อได้ห่างคือกะท้อประสบการณ์แต่ผมมาพอก็ปีนี้เนาะก็เลยนิยมนิยมนิยม แสงยอมอยากอยากอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างลำสาวตาคมและประหนึ่งในล้านสลับแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดใดเลยปัญหาบอกเลย คำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างนางมีดามมีดีที่เธอสุขกว่าการนั่นนี่คือสิ่งที่เธอต้องการพ่อคือถึงจอถึงจอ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 แล้วคือถึงจอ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  อันนี้คือมานั่งนี่คือ ต้องการ อ๋อต้องการให้พี่เด้าโชว์ จริงๆเนี่ยไปยืนบอกตรงนั้นก็ได้มานั่งแบบนี้พี่คิดว่าให้พี่เด้าใส่ตรงนี้ไปเลย โอ้อันนี้ก็จะถ่ายกันอย่างเดียวเลยโอเค มันเป็นการแสดงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่แบ่งคนละทีสองทีเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเปรียบกันเนาะ โอเคนั่งไว้ตรงนี้แหละคุกเข่าไว้ลูกคุกเข่าไว้คุกเข่าโอเค
<laughs> มีจับหัวด้วย เต้นเฉยๆก็ได้มั้ง
ไม่มันเคย
มันชินชิน
มันอัตโนมัติไงมันต้องกดหัวเข้ามาอะไรนี่โอเค จะแตกก็แตกนะ มันว่าแตกดอก โอ้โทรศัพท์ถ่ายรูปไหนแต่ว่า ขันผู้ใดเอาไปลง TikTok มานี่ ไม่เป็นไร ถ่ายให้มีความสุขดูให้มีความสุขเดี๋ยวความทุกข์ผมไปเคลียร์กับเมียเอง เคยถึงจอ ถึงจอถึงจอจอเฮ้ยเดี๋ยวมันสู้จอ ถึงจอ
เออนี่ต้องตัวนี้ต้องตัวนี้ ทีเด็ดเลยตัวนี้ เออเห็นไหน
คาฟู สู้เข้าไปสู้เข้าไป
สู้เขาสู้เขา
สู้เขา ฮึบคือถึงจอถึงจอถึงจอจอจอคือถึงจอถึงจอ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  ไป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  เพราะละมึงซาดหนาแมงได้ซักเป้าตลอดซาดตลอดปีบ่มีเมียน้ำเขาจะเถื่อยอดมึงเป็นแท็กซี่ละ พอได้แล้ววะ คือถึงจอโดนใดจะมาไล่คนแล้วก็ตามสั่งมันบ่พังจักสั่งบ่หักจักกันพอได้น้องเปลี่ยนทุกชีวิต กับแม่ฮะ แล้ว อย่ามายุ่งกับพี่ พี่คนรักครอบครัว โอ้ คอยหายใจบ่อิ่ม อยากแลอยากลุ้มอยากลองอยากจองและเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างและเป็นสาวตากลมและเป็นหนึ่งในล้านก็แล้วแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลยเอวมาเอวมา คำเอ้ยโอวาสาว แม่ห้างนางมีดาว มีดี ที่เธอสบอาการนางนี่แหละคือสิ่งดีที่บังตาพอเคยถือจอ ถือจอ จอจอจอแล้วก็เคยถือจอถือจอ จอจอจอแล้วก็จอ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 แล้วก็จอจอแล้วก็จอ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 แล้วก็จอจอเฮ้ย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  โอเค ขอแบบแรงกว่านี้ให้ พี่น้องเขาดู โอเค ใครที่ เห็นผัว